สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมช่วงสัปดาห์วิทยาศาสตร์นะครับของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติของเรานะครับ วันนี้มาพบกับผมภานุอุบลน้อยนะครับเจ้าหน้าที่สารสนเทศดาราศาสตร์ชำนาญการของหอดูดาวเฉลิมเกียรติ7รอบพระชนมพรรษาฉะเชิงเทรานะครับหอดูดาวภูมิภาคของสถาบันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ องค์การมหาชนของเรานั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมาสนุกกับการทำดาวหางจำลองกัน วันนี้นะครับเราก็จะมารู้จักกับดาวหางกันก่อน ถ้าใครยังจำได้นะครับ เมื่อช่วงไม่นานที่ผ่านมานี้ เรามีข่าวที่คนตื่นเต้นกันกับเรื่องของดาวหางนะครับ ชื่อดาวหาง นีโอไวส์ นะครับที่เพิ่งผ่านเราไปไม่นานมานี้เองนะครับ ดาวหางตัวนี้ทำให้หลายคนนะฮะสามารถถ่ายภาพดาวหางได้ออกมาสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ ถึงตาเปล่าจะดูได้ยากนิดหนึ่งก็ตามทีเดี๋ยวเรารอรูปต่อๆไปเนาะนะครับที่มันจะมานะครับอาจจะมีรูปที่สวยงามมากกว่านี้นะครับ โอเค มารู้จักดาวหางกัน ดาวหางคืออะไร ดาวหางคือดาวที่ต่อหางเหรอ ไม่ใช่มั้งนะครับ เป็น วัตถุทางดาราศาสตร์ตัวหนึ่งครับ ที่เราจะมองเห็นเป็นดวงสว่างแล้วมีหางทอดยาวไปบนท้องฟ้า ดาวหางนั้นไม่ใช่ดาวตกนะครับคนละอย่างกันหลายคนอาจจะเข้าใจสับสนกัน ดาวตกนั้นมันผ่านมาแวบหนึ่งแล้วหายไปเท่านั้น ส่วนดาวหางนั้นจะคงค้างอยู่ในท้องฟ้าอาจจะเป็น วันหรือเป็นสัปดาห์นะครับ ให้เราสามารถมองเห็นได้แน่นอนมันก็จะเปลี่ยนตำแหน่งไปตาม ช่วงในวงโคจรของมันนะครับนะบางดวงก็ นานๆมาทีนะบางดวงมาเป็นประจำนะฮะอย่างเช่นดาวหางที่เราคุ้นเคยกันเช่นดาวหางฮันเล่นะครับที่มาทุกประมาณ70กว่าปีนะครับนะส่วนดาวหางนีโอไวส์ที่ผ่านไปนะครับมีรอบการโคจรยาวนาน 6,000 ปีนะถ้าเกิดคราวนี้ไม่ได้ดูก็โอ้อีก 6,000 ปีนะฮะกว่าจะได้ดูดาวดวงนี้อีกนะครับซึ่งก็ไม่ต้องตกใจมันมีหลายดวงนะครับ โอเค ดาวหางนั้นเป็น สมาชิกหนึ่งของระบบสุริยะของเรานะครับ หลายคนอาจจะคุ้นเคยแค่ระบบสุริยะมีดวงอาทิตย์ดาวเคราะห์ต่างๆจบ จริงๆมันมีอย่างอื่นด้วยเช่นดาวเคราะห์น้อยดาวหางพวกนี้ก็เป็นสมาชิกหนึ่งนะครับนะดาวหางหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่าโคเมตหรือว่าเรียก กันอีกรูปแบบหนึ่งว่าก้อนน้ำแข็งสกปรกนะครับอีกเป็นอีกชื่อหนึ่งของดาวหางนะมันเป็นก้อนน้ำแข็งที่ประกอบด้วยสารต่างๆอยู่ด้านในนะครับนะทำให้มันแบบไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ก็เรียกว่าดาวหางสกปรกนะฮะนะหรือว่าก้อนน้ำแข็งสกปรกนะไอตัวของก้อนน้ำแข็งสกปรกของเรานั้นนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาจำลองมันนะครับ ให้ทุกคนได้ดูกัน แล้วก็ในเรื่องราวของมันนะมีสิ่งที่น่าสนใจทางวิทยาศาสตร์หลายตัวที่เราจะทดลองให้ดูด้วยนะครับ โอเค ตัวของดาวหางนั้นจะมีวงโคจรนะครับ อยู่ได้ ในหลายตำแหน่งด้วยกันในระบบสุริยะใกล้สุดก็แถวตัวของแถบดาวเคราะห์น้อยที่อยู่ระหว่างดาวอังคารดาวพฤหัสพวกนี้อาจจะมีวงโคจรสั้นมากเพียงไม่กี่ปีนะครับแล้วก็ไกลออกไปหน่อยที่เป็นดาวหางที่เราพบได้ค่อนข้างเยอะก็คือดาวหางที่มาจากแถบไคเปอร์นะครับหรือ Kuiper Belt ที่อยู่บริเวณแถวดาวพลูโตและก็แถบบริเวณนั้นนั่นเองที่เป็นแถบดาวเคราะห์ที่มีดาวเคราะห์แคระอยู่นะครับนะครับและอีกส่วนหนึ่งที่ไกลที่สุดของดาวหางก็คือมาจากรอบนอกสุดของระบบสุริยะของเราที่เรียกว่าเมฆออสนะครับก็เป็นกลุ่มของก้อนน้ำแข็งที่ล้อมรอบระบบสุริยะเรานะครับเหมือนกับเป็นก้อนหิมะที่คลุมรอบระบบสุริยะเราทีหนึ่งนะครับหากระบบสุริยะเราเคลื่อนผ่านไปเจอตำแหน่งของดวงดาวหรืออะไรที่อยู่ในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกเนาะนะครับเพราะเราโคจรไปรอบทางช้างเผือกด้วยนะแล้วมันกวนให้ตัวก้อนน้ำแข็งเหล่านี้มันเปลี่ยนตำแหน่งและมีทิศทางพุ่งเข้ามาในระบบสุริยะชั้นในนะครับมันก็อาจจะโคจรเข้ามาในระบบสุริยะในแล้วก็ผ่านดวงอาทิตย์นะครับโคจรผ่านดวงอาทิตย์ในระยะใกล้นะยิ่งมันเข้าใกล้มากแล้วก็ออกห่างออกไปก็จะทำให้ตัวของหัวของดาวหางหรือว่านิวเคลียสของดาวหางเนี่ยเนื่องจากมันเป็นก้อนน้ำแข็งสกปรกใช่ไหมที่เราบอกกันมาแล้วมันก็โดนความร้อนดวงอาทิตย์แล้วก็ทำให้หัวดาวหางมันระเหิดระเหยออกมากลายเป็นหัวดาวหางแล้วก็เป็นหางดาวหางขนาดใหญ่สวยงามนะอันนี้ก็แล้วแต่มันเข้าใกล้เข้าไกลเข้าไปแล้ว เผาไหม้หรือว่าระเบิดหมดหรือเปล่านะฮะหรือรอดพ้นมาได้ก็จะทำให้เกิดดาวหางที่สวยงามได้หรือไม่ก็ดาวหางนั้นก็หายไปเลยนะครับแบบนั้นนั่นเองนะครับ โอเคทีนี้เราจะลองมาดูส่วนประกอบของตัวดาวหางกันนะครับดาวหางของเรานั้นประกอบด้วยของสำคัญสำคัญของมันไม่กี่อย่างนะครับอย่างแรกที่มันมีอยู่ในดาวหางคือพวกของแข็งต่างๆครับดินหินทรายต่างๆนะครับนะเป็นพวกของแข็งที่อยู่ภายในดาวหางนะครับแต่ข้อสังเกตคือตัวดาวหางนั้นจะมีของแข็งค่อนข้างน้อยกว่าตัวของดาวเคราะห์น้อย ดาวเคราะห์น้อยอาจจะมีส่วนหลักเนี่ยที่เป็นของแข็งเป็นดินเป็นหินเป็นก้อนไปเลยนะครับนะครับแต่ว่าตัวของดาวหางจะมีส่วนประกอบที่เป็นของแข็งที่น้อยกว่าค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับส่วนประกอบหลักของตัวดาวหางจริงๆคือส่วนต่อไปนี้ครับของที่เราคุ้นเคยกันดื่มทุกวันครับขาดกันไม่ได้อันนี้ก็คือน้ำเปล่าๆของเรานั่นเองนะครับแน่นอนว่าในดาวหางไม่ได้มีแต่น้ำแข็งของน้ำเพียงอย่างเดียวนะครับแต่จะมีน้ำแข็งของก๊าซต่างๆด้วยนะครับที่มันเยือกแข็งอยู่ในดาวหางเพราะในอวกาศอุณหภูมิมันต่ำมากนะครับแต่ส่วนประกอบหลักก็เป็นน้ำนั่นเองนะวันนี้เราใส่ไปเลย1แก้วเต็มๆนะครับนะต่อไปเป็นส่วนประกอบเล็กๆน้อยๆที่เป็นสารประกอบต่างๆที่อยู่ในดาวหางพวกนี้ถึงจะมีน้อยแต่น่าสนใจตัวแรกก็คือตัวของแอมโมเนียนะครับนะถ้าใครไม่คุ้นกับแอมโมเนียลองนึกถึงเวลาเราเป็นลมครับที่คุณครูห้องพยาบาลแตะสำลีแล้วก็เอามาให้เราดมนะครับมันก็เหม็นๆเราก็ฟื้นขึ้นมาจากการเป็นลมนะครับแบบนั้นนะอันนี้เป็นส่วนประกอบที่มีอยู่ในดาวหางด้วยเป็นสารประกอบตัวหนึ่งนะครับนะถ้าเราวันหนึ่งได้ออกไปนอกอวกาศแล้วไปเจอดาวหางลองจับดาวหางมาดมดูก็จะได้มีกลิ่นแอมโมเนียอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับอ้าวต่อไปนะครับอันนี้ก็สำคัญและน่าสนใจอันนี้ก็คือส่วนของ ไม่ใช่น้ำอัดลมธรรมดา <laughs> อันนี้คือสารอินทรีย์นะแต่วันนี้เราใช้น้ำอัดลมเนื่องจากว่าน้ำอัดลมก็อาจจะมีส่วนผสมของน้ำตาลนะครับน้ำตาลก็เป็นสารอินทรีย์ตัวหนึ่งนะครับจริงๆก็ใช้ตัวอื่นก็ได้ที่เป็นสารอินทรีย์จะใช้ซีอิ๊วใช้น้ำปลาอะไรก็ได้แต่มันเหม็นไงนะฮะเราก็เลยใช้น้ำอัดลมหาง่ายใช้สะดวกนะครับนะแล้วก็ทำให้ ผสมสีสันของตัว ดาวหางของเราให้ดูดีด้วยนะครับแบบนั้นนั่นเองนะ อ่ะสุดท้ายเลยอันนี้สำคัญที่สุดแล้วก็อาจจะต้องบอกไว้ก่อนว่าต้องระมัดระวังในการใช้มันนิดนึงนะครับตัวนี้คือน้ำแข็งแห้งหรือคาร์บอนไดออกไซด์แข็งนั่นเองนะครับซึ่งจะเป็นส่วนประกอบอีกตัวหนึ่งของดาวหางของเราก็อาจจะเปรียบเทียบเป็นตัวของแก๊สแข็งที่อยู่ด้านในของดาวหางก็ได้นะครับแต่ว่าตัวของน้ำแข็งแห้งในคุณสมบัติของมันเนี่ยเนื่องจากอุณหภูมิของมันที่เย็นมากๆถึงประมาณ-70 องศาเลยนะครับมันจึงเป็นตัวที่จะประสานส่วนประกอบต่างๆเข้าด้วยกันเป็นก้อนนะครับนะตัวน้ำแข็งแห้งต้องเน้นย้ำนะครับให้เข้าใจกันก่อนว่าด้วยความที่มันเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ที่ถูกลดอุณหภูมิลงต่ำมากจนกลายเป็นของแข็งนะครับนะถึงเราจะเรียกว่าน้ำแข็งแห้งแต่มันไม่ได้มีส่วนประกอบของน้ำแต่อย่างใดมันไม่มีการละลายด้วยมันจะเปลี่ยนจากของแข็งเป็นแก๊สเลยที่เรียกว่าการระเหิดนะครับด้วยอุณหภูมิที่เย็นจัดนี้มันจึงมีอันตรายและด้วยการเป็นคาร์บอนไดออกไซด์มันก็มีอันตรายต่อเราเหมือนกันนะครับที่ต้องระมัดระวังคือ1นะครับตัวของน้ำแข็งแห้งเย็นถึง-70 องศานะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจับด้วยมือเปล่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าในร่างกายเรามีน้ำเป็นส่วนประกอบนะครับน้ำมันแข็งตัวที่อุณหภูมิ0องศาไปเจอ ความเย็น-70 องศาน้ำในเซลล์เราจะกลายเป็นน้ำแข็งแล้วเซลล์จะตายนะครับนะพอเซลล์ตายก็จะเกิดเป็นแผลคล้ายๆถูกไฟไหม้เรียกว่าการไหม้เย็นในนี้อันตรายนะแต่รู้สึกเจ็บแสบร้อนนะครับนะแบบคล้ายๆกับไฟไหม้เลยนะครับอ่ะอย่างที่2ที่อันตรายคือ เราไม่ควรเอาน้ำแข็งแห้งไปใส่ในภาชนะปิดนะครับที่ปิดสนิทนะครับระบายอากาศไม่ได้เพราะว่าเวลาคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยนะครับมันระเหิดจากของแข็งกลายเป็นก๊าซจะขยายตัวขึ้นหลายร้อยเท่านะครับนะถ้าใส่ในภาชนะปิดยิ่งใส่ภาชนะปิดที่มันสามารถแตกระเบิดเป็นสะเก็ดได้นะครับเช่นแก้วหรืออะไรพวกนี้ก็จะทำให้เกิดอันตรายได้นะครับคือมันจะแตกแล้วก็กระเด็นมาบาดตัวเรานะครับซึ่งถ้าเข้าที่จุดสำคัญก็จะอันตรายมากเลยนะครับสุดท้ายที่ถือว่าอันตรายที่สุดของน้ำแข็งแห้งก็คือมันเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเราหายใจออกมาหมายความว่าไงครับ หมายความว่าเราไม่ต้องการมันไงใช่ไหมนะครับถ้าในอากาศมีคาร์บอนไดออกไซด์มากเกินไปนะครับนะเช่นเราเอาใส่ในห้องปิดนะครับแล้วเราเล่นกับมันอยู่ในห้องปิดที่ปิดทึบไม่มีการระบายอากาศคาร์บอนไดออกไซด์จะเข้าไปแทนที่อากาศแล้วก็จะทำให้เราขาดอากาศหายใจจนถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยเพราะนั้นในการขนส่งหรือว่าในการเก็บของมันต้องเก็บในพื้นที่ที่มีอากาศถ่ายเทได้นะครับหรือว่า นะครับ เรานะครับไม่ควรอยู่ในห้องเดียวกับที่เก็บมันในพื้นที่ที่ไม่มีอากาศถ่ายเทไม่งั้นก็อาจจะอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะครับอันนี้เน้นย้ำกันเลยนะ นี่คือส่วนประกอบของเราทั้งหมดนะครับนะ เดี๋ยวเราจะลองมาจำลองนะครับการทำดาวหางของเราก่อนนะครับวิธีการทำไม่ยากครับนะอันนี้เราจะใช้ ตัวของถุงนะครับนะใส่ในตะกร้าอะไรก็ได้นะครับถุงเน้นย้ำว่าต้องเป็นถุงเย็นนะครับเพราะถุงเย็นเนี่ยเวลาเจอความเย็นจัดๆเนี่ยมันจะยัง คงรูปได้นะครับมันจะไม่แตกไม่เสียหายนะถ้าเราใช้ถุงร้อนใส่ของที่อุณหภูมิเย็นขนาดนี้มันจะกรอบแล้วก็แตกได้นะครับเป็นพลาสติกคนละชนิดกันนะครับเอาละเราก็ใส่ส่วนประกอบของเราเลยเริ่มต้นจากดินของเราครับใส่ลงไปฮะ นะครับ อย่างที่บอกดินมันใช้เล็กน้อยเท่านั้นนะครับเราก็ใส่ไปปริมาณหนึ่งเท่านั้นนะครับไม่ต้องเยอะมากนะครับต่อไปเป็นน้ำนะครับ น้ำก็ใส่ไปเต็มแก้วกันเลยนะฮะนะเดี๋ยวผมออกไปเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ต่อไปเลยนะครับก็คือในส่วนของ สารประกอบที่เพิ่มเติมลงไปนะครับแอมโมเนียของเราใส่ลงไปนี่เราแอมโมเนียเจือจางนะฮะเราใส่ให้มันเห็นปริมาณนั่นเองจริงใส่นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ เติมลงไปนะครับนะ ก่อนสุดท้ายนะเป็นตัวของสารอินทรีย์นะที่ผมบอกว่าสารอินทรีย์ในดาวหางมีข้อน่าสนใจ มันน่าสนใจยังไงนะครับมันน่าสนใจตรงที่ว่า สารอินทรีย์เนี่ยนะครับนะ มันเหมือนจะมีอยู่รอบนอกของโลกของเรานะฮะในอวกาศเนี่ยเต็มไปหมดเลยในดาวหางเนี่ยมีเยอะแยะเลยนะครับนะแล้วมันมีความเป็นไปได้หรือเปล่าว่าจริงๆแล้วต้นทางของสิ่งมีชีวิตทั้งหลายนะครับนะที่อาจจะ ลงมาสู่โลกแล้วค่อยๆก่อกำเนิดเป็นสิ่งมีชีวิตในโลกเนี่ยมันอาจจะมีต้นทางมาจากดาวหางก็ได้นะครับจริงเรื่องของสิ่งมีชีวิตเนี่ยนะครับเรามีแนวคิดหลักๆด้วยกัน2แนวคือ1คือสิ่งมีชีวิตมันเกิดในโลกนี่แหละนะครับมีสารประกอบที่เหมาะสมแล้วก็ใส่อะไรนะตัวของพลังงานเข้าไปฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาในพื้นที่ที่มี ส่วนประกอบของสารอินทรีย์ต่างๆแวดล้อมอยู่แล้วมันก็ทำให้มันเกาะตัวหรือทำยากันบางอย่างที่ทำให้กลายเป็นพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตเบื้องต้นแล้วก็วิวัฒนาการมาเรื่อยเปื่อยนะฮะนะจนถึงทุกวันนี้กลายเป็นตัวเราอะไรวันนี้เนาะนะครับหรืออีกแนวนึงนะครับนะก็คือคิดว่าเอ้ย ในเมื่อในอวกาศมีสารอินทรีย์หมดมันอาจจะประกอบรูปร่างกันอยู่นอกโลกแล้วก็ได้หรือมันไปเกิดที่ดาวดวงอื่นเช่นไปลงที่ดาวอังคารซึ่งเคยมีภาวะเหมาะสมนะครับมากกว่าเรานะแล้วก็เกิดเป็นสิ่งมีชีวิต ชั้นต่ำนะฮะหรือว่าเป็นสัตว์เซลล์เดียวแล้ววันนี้มาก่อนแล้ววันดีคืนดีอุกกาบาตชนดาวหางแล้วก็มีสะเก็ดหนึ่งนะครับติดสิ่งมีชีวิตลอยแล้วล่องมาตกในโลกตอนที่มันมีภาวะที่เหมาะสมกับดาวอังคารแล้วนะครับเราก็อาจจะพัฒนาแบบนั้นก็ได้ใช่แนวคิดนี้ก็กลายเป็นว่าเราเหมือนเป็นมนุษย์ต่างดาวสิเนาะนะฮะมาจากนอกโลกนะ โอเคก็มีความน่าสนใจในตัวของ สารอินทรีย์ในดาวหางนะครับเราผสมกันนะครับเขย่าเขย่าผสมนะฮะนะให้ส่วนผสมมันเข้ากันนะหรืออาจจะยกออกมานะครับแล้วก็ขยำขยำหน่อยนะครับนะให้ส่วนประกอบต่างๆมันเข้ากันนะครับสุดท้ายนะครับเราก็ผสมให้เข้ากันแล้วก็จะผสมส่วนผสมสำคัญสุดท้ายเลยนะครับก็คือน้ำแข็งแห้งนะอันนี้ เดี๋ยวต้องเพิ่มใส่เพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับนะอ่ะโอเคเราก็เทไปเลยแต่เดี๋ยวจับตาดูนะครับตอนใส่เนี่ยจะน่าสนใจมากเลยนะครับเป็นช่วงที่น่าตื่นเต้นที่สุดแหละของการทำดาวหางของเราใส่ไปเลยโอ้เห็นอะไรไหม นี่ ควันออกมาเต็มเลยนะครับนะเอาเพิ่มขอใส่เพิ่มอีกนิดหนึ่งนะครับนะนี่ ปึ๊บนะ ให้ได้ปริมาณที่เหมาะสมนะครับอ้าวพอใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับต้องทำยังไงครับเอามาจับผสมกันนะครับนะจับให้ตัวของน้ำแข็งแห้งนะครับนะมันผสมกับส่วนประกอบของเรานะครับพอมันเข้ากันระดับหนึ่งแล้วนะครับนะอย่างที่บอกเมื่อกี้จำได้ไหมฮะเราไม่ควรใส่กันนะปิดอ่ะผมลองบีบนิดนึงนี่เห็นไหมถุงตึงมาทีนะฮะนะถ้า จับไม่ดีนี่อาจจะทำให้มัน ระเบิดได้เลยนะแล้วก็จะเลอะเทอะกันหมดนะครับนะ พอเราจับถึง ผสมได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับนะเราก็ค่อยประคองครับนะเพื่อให้มันขึ้นเป็นรูปร่างเป็นก้อนนะครับนะเป็นก้อนดาวหางของเรานะครับนะเกลี่ยให้น้ำเนี่ยนะครับมันเข้าไปจับตัวนะครับกับตัวของก้อนน้ำแข็งแห้งที่อยู่ภายในนั้นนะครับให้เป็นรูปร่างขึ้นมาช่วงนี้อย่าบีบแน่นนะครับหมายถึงว่าอย่าบีบตัวดาวหางเราแรงเกินไปครับนะเพราะไม่งั้นแล้วมันจะไม่เกาะตัวกันมันจะแตกแยกออกจากกันนะครับกลายเป็นดาวหางป่นซึ่งจะไม่สวยงามนะฮะนะ เราก็ อาจจะเคลื่อนหรือว่ากลิ้งตัวของก้อนดาวหางของเราให้สัมผัสกับน้ำทุกจุดนะครับเพื่อให้ตัว ส่วนผสมของเราที่เป็นน้ำอยู่เนี่ยนะครับมันจับตัวกันเป็นก้อนนะครับนะ กลายเป็นก้อนดาวหางที่สวยงามของเรานะครับนะเราก็จับไว้สักครู่หนึ่งนะครับ นะอาจจะพลิกก้อนดาวหางของเราเบาๆให้เบามือนะฮะเพราะเดี๋ยวมันจะแตกนะ ให้สัมผัสกับน้ำทั้งหมดนะครับนะ นี่เราเริ่มเป็นก้อนแล้ว นะครับเห็นไหมพอเห็นเป็นก้อนขึ้นมาแล้วนะครับ โอเคคิดว่าน่าจะได้แล้วนะครับนะ เก็บพื้นที่นิดหน่อยนะครับ ไป เอาละเราจะโชว์ดาวหางของเรา ที่สำเร็จรูปแล้วนะครับออกมา ตอนนี้เราสามารถจับตัวดาวหางได้แล้วครับเพราะว่าตัวน้ำแข็งแห้งของเรานั้นได้ถูกเคลือบไว้ด้วยส่วนประกอบของดาวหางของเรานะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจะเห็นว่า ถ้าเราสังเกตดีๆเราจะเห็นว่ามีไอนะครับ พ่นออกมาจากตัวดาวหางนะครับในดาวหางจริงๆในธรรมชาติก็จะมีไอพวกนี้พ่นออกมาเป็นลำของแก๊สนะฮะหรือไอน้ำนะครับหรือว่าส่วนประกอบต่างๆของดาวหางพุ่งออกมารอบๆเป็นพวยเล็กๆนี้เรียกว่าเจ็ตนะครับซึ่งตัวเจ็ตนี้ยิ่งเข้าไปใกล้ดวงอาทิตย์เท่าไหร่นะครับมันก็ยิ่งพุ่งออกมาแรงมากขึ้นระเหิดระเหยออกมาแรงมากขึ้นนะครับแล้วเกาะตัวเป็นส่วนหัวของดาวหางนะครับที่เรียกว่าโคม่า และเมื่อมันโดนลมสุริยะครับพัดนะครับนะหรือพลังงานจากดวงอาทิตย์เนี่ยพัดไปเนี่ยมันก็ทำให้หัวโคม่านั้นยืดยาวเป็นหางกลายไปถึงที่เราเรียกว่าดาวหางแหละนะครับหางของดาวหางนั้นมีข้อน่าสนใจคือถ้าเราพูดว่าหางเรามักจะนึกว่าเอ้ย มันต้องอยู่ตรงก้นตรงท้ายนะครับแต่สำหรับตัวดาวหางแล้วหางของดาวหางนั้นนับจะมีทิศทางที่ตรงข้ามกับดวงอาทิตย์เสมอนะครับนะ เช่นถ้าดาวหางสมมติผมพระอาทิตย์นะครับนะดาวหางพุ่งเข้ามานะครับนะหางผมก็จะตรงข้ามกับผมตลอดนะครับแล้วการที่มันเคลื่อนที่แล้วก็โดนลมสุริยะพัดทำให้เกิดรูปแบบของหางที่แตกต่างกันไปเช่นถ้ามันพุ่งเข้าหาดวงอาทิตย์ตรงๆนะครับทิศทางวิ่งไปหาดวงอาทิตย์ลมสุริยะพัดมาด้านตรงข้ามก็จะได้หางที่ยาวและตรงนะครับถ้ามันเคลื่อนที่โค้งนะครับนะอาจจะอ้อมดวงอาทิตย์อะไรอย่างนี้นะครับ ทิศทางมันเคลื่อนโค้งนะทิศทางของ ตัวของลมสุริยะไปอีกทางหนึ่งก็อาจจะทำให้เกิดหางที่โค้ง ไปได้นะครับหรือแม้แต่มันเคลื่อนที่ออกจากดวงอาทิตย์นะแล้วลมสุริยะพัดไปทางเดียวกับทางที่มันเคลื่อนที่ออกก็ทำให้หางมันอาจจะแผ่ออกเป็นรูปพัดนะครับก็จะทำให้เห็นเป็นรูปร่างที่แตกต่างกันไปตามการเคลื่อนที่ของมันและก็ทิศทางของลมสุริยะหรือพลังงานจากดวงอาทิตย์ด้วยนั่นเองนะครับนี่คือก้อนดาวหางของเรานะครับสังเกตได้ว่า ก้อนดาวหางของเรานั้นนะครับจะคงรูปอยู่เลยนะครับแบบนี้นะครับและมันจะยังคงรูปอยู่นี้จนกว่าตัวน้ำแข็งแห้งด้านในเนี่ยจะระเหยจนหมดซึ่งก็ สามารถจะอยู่ได้เป็นระยะเวลานานเลยทีเดียวนะครับสามารถสาธิตทำไว้แล้วก็ใช้ดูกันได้ นานพอสมควรเลยทีเดียวนะครับอันนี้คือก้อนดาวหางของเราสำเร็จเรียบร้อยนะครับจบหรือยังยังนะครับมันจะมีกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับที่ถ้าเรามีน้ำแข็งแห้งแล้วเราสามารถจะนำมานะครับ ทดลองเพิ่มเติมได้นะครับนะครับเอาเรื่องที่มันเกี่ยวกับดาวหาง นะครับ เรื่องแรกเลยนะครับนะตัวของน้ำแข็งแห้งนั้นนะครับถ้าเราเอามาใส่นะครับกับถาดน้ำนะแนะนำว่าถ้าเป็นน้ำที่อุณหภูมิสูงหน่อยก็จะดีนะครับแบบนี้ นะครับ นะฮะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันใกล้ๆเนาะเดี๋ยวผมจะใส่สาธิตให้ดูก่อนนะครับนะเราใส่ก้อนน้ำแข็งแห้งเล็กน้อยนะครับลงไปนะครับนะตัวของน้ำแข็งแห้งที่เจอกับน้ำร้อนนะครับนะ มันก็จะแสดงพฤติกรรมคล้ายๆกับดาวหางของจริงเลย นะครับนะ มันจะมีการ พ่นไอหรือว่าเจ็ตของมันออกมานะครับแล้วก็มีการเคลื่อนที่ถ้ามันมีลมพัดอาจจะผมเป่านิดนึง มันก็จะ มีหางที่ทอดไปตรงข้ามกับทางที่ผมเป่านะเปรียบเทียบกับตัวของ ดาวหางจริงก็คือลมที่ผมเป่าก็คล้ายกับ ตัวของลมสุริยะนะครับ หรือตัวพลังงานจากดวงอาทิตย์นั่นเองนะครับนะตัวดาวหางจะมีการหมุนสะสมตัวแก๊สนะฮะให้เป็นหัวกลมๆที่เรียกว่าโคม่าแล้วก็ถ้าเกิดมีลมหรือว่าลมสุริยะถ้าเปรียบเทียบของจริงเนาะนะครับมันก็จะเกิดเป็นหางขึ้นอย่างนั้นเองอันนี้ก็จะเห็นได้ชัดนะครับนะก็ค่อนข้างสนุกจริงเด็กๆก็น่าจะสนใจนะครับนะแต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการจับ นะฮะทั้งตัวดาวหางแล้วก็น้ำร้อนด้วยนะครับนะอ่ะโอเคมีอะไรที่น่าสนใจอีกนะครับนะตรงที่ก้อนน้ำแข็งแห้งนะครับยังมีส่วนที่น่าสนใจอีกนะครับนะมันมีอะไรน่าสนใจนะ เราสามารถเอามาทดลองแบบง่ายๆได้นะครับนะก็สามารถที่จะใช้แค่ตัวน้ำแข็งแห้งครับ น้ำแข็งแห้งก่อนที่มันจะเป็นผงๆที่ผมเอามาทดลองเนาะมันจะเป็น ลักษณะแบบนี้ก่อนนะครับก็คือเป็น ก้อนสี่เหลี่ยมเนาะนะครับนะฮะ นี่นะครับเราสามารถจะทดลองง่ายๆครับเราเจาะเอาเหรียญเรื่อยอะไรเจาะลงไปให้เป็นร่องเนาะแล้วก็เอาเหรียญนะครับวางลงไปในร่องนั้นนะครับ เหรียญมันจะหนาวครับ <laughs> นะมันดิ้นได้นี่ไงมีการสั่นนะครับนะแต่จริงแล้วมันหนาวจริงหรือเปล่าเหรียญมีชีวิตจิตใจหรือเปล่าไม่มีนะครับนะเหตุผลอย่างนี้เป็นหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจตัวหนึ่งนะครับนะเรียกว่า Leidenfrost Effect นะครับซึ่งจะคล้ายกับเวลาที่เราตั้งกระทะร้อนๆแล้วก็ใส่น้ำลงไปนะครับถ้ากระทะร้อนพอน้ำมันจะกลิ้งเหมือนน้ำบนใบบอนใบบัวนะครับแบบนั้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลากระทะร้อนใช่ไหมนะครับตัวน้ำที่ลงไปเนี่ยมันจะไม่สัมผัสพื้นกระทะโดยตรงเพราะว่าพอมันแตะลงพื้นกระทะร้อนมันก็ระเหยกลายเป็นไอแล้วเกิดชั้นของไอน้ำเนี่ยนะครับดันให้ตัวหยดน้ำลอยอยู่ในกระทะมันก็เลยกลิ้งไปกลิ้งมาได้ อันนี้ก็เช่นเดียวกันทำไมมันเด้งดึงๆอย่างนี้นะฮะนะอันนี้เพราะว่าเวลาที่เหรียญมันตกลงไปนะครับกระทบกับส่วนของน้ำแข็งแห้งนะครับอุณหภูมิที่ต่างกันมากของเหรียญนะครับกับตัวน้ำแข็งแห้ง มันทำให้พื้นสัมผัสของตัว น้ำแข็งแห้งกับเหรียญเนี่ยเกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ดันให้เหรียญกระเด้งขึ้นไปแล้วแรงโน้มถ่วงก็ดึงกลับมามันก็ตกมาแล้วก็ เกิดปฏิกิริยาซ้ำ เดิมๆนะฮะทำให้เหมือนเหรียญมันสั่นขึ้นลงอย่างนี้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นการทดลองง่ายแต่นี้ต้องระมัดระวังเรื่องของการจับตัวน้ำแข็งแห้งนะครับนะจะต้องใส่ถุงมือนะครับเสมอถุงมือหนาๆนะอันนี้ผมลองอันนี้ชั้นหนึ่งนะครับนะถ้าให้ดีก็ควรเป็นถุงมือพวกถุงมือหนังนะครับนะอ่ะโอเคนะ มีอะไรอีกไหม นะครับนะถ้า basic เลย basic มากๆนะของการเล่นน้ำแข็งแห้งก็เหมือนตอนเราผสมส่วนประกอบนะครับนะครับก็คือเราใส่น้ำแข็งแห้งไปเลย ปึ๊บ นะ แล้วก็ เติมน้ำที่อุณหภูมิแตกต่างกันนะครับจริงๆน้ำธรรมดาก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นน้ำที่อุณหภูมิสูงหน่อยมันก็จะเกิดปฏิกิริยาที่รุนแรงขึ้น แบบนี้ กลายเป็นเครื่องพ่นควันอย่างนี้เลย นะครับอันนี้หลายคนจะบอกว่าเอ้ยมันเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ออกมาเยอะแยะเลยเป็นสีขาวจริงๆก็ไม่เชิงซะทีเดียวนะครับจริงๆสีขาวๆที่เราออกมานี้แน่นอนเป็นส่วนประกอบของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่มันระเหิดออกมาด้วยแต่ด้วยความเย็นของตัวมันที่มันระเหิดออกมามันไปเจอกับความชื้นในอากาศครับแล้วมันก็กลั่นตัวเป็นหยดน้ำเล็กๆนะครับนะไอหยดน้ำเล็กๆอย่างนี้เราสามารถเห็นได้ทั่วไปบนท้องฟ้าครับมันคือเมฆนั่นแหละคล้ายๆกับเมฆหรือหมอกนั่นเองนะครับจริงๆเมฆหรือหมอกเนี่ยไม่ใช่ไอน้ำนะครับไม่ใช่แก๊สนะฮะมันเป็น หยดน้ำเล็กๆจริงๆเป็นของเหลวหยดเล็กๆเพราะเป็นของเหลวหยดเล็กๆไงมันจึงมองเห็นได้ถ้าเป็นแก๊สส่วนใหญ่เราจะมองไม่เห็นถูกไหมฮะนะเป็นลักษณะแบบนั้นเองนะอ่ะ โอเคแล้วมันก็ทำให้มันน่าสนใจขึ้นได้อีกนะฮะ นะครับโดยการที่เราอาจจะใช้พวก เส้นด้ายเนาะจุ่มกับตัวของน้ำสบู่เงี้ยนะแล้วก็เอามาปาดข้างบนแก้ว โอ้ได้ฟองก๊าซสีขาวนะครับ จิ้มสิ จึ๊กมานะฮะนะอ่ะลองอีกทีลองอีกที นี่น่าตื่นเต้นทีเดียว นะครับนะ นะครับแบบนี้นะครับหรือว่า เราอยากให้มันเป็น ลักษณะของฟองฟอดๆขึ้นมาเติมน้ำยาล้างจานลงไปเล็กน้อย อาจจะต้องเติมน้ำร้อนอีกนิดหน่อย เพราะมันเริ่ม อุณหภูมิเท่าๆกันแล้ว โอ้ กลายเป็นฟองสบู่ แบบนี้เลย ก็น่าตื่นเต้นอยู่แบบจิ้ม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 นะหรือจับ นะก็จะแตกออกมาเป็นควันสีขาวก็เป็นเมฆที่อยู่ด้านในของตัวของ ฟองอากาศนั่นเองนะครับอ่ะโอเค นอกจากเป็นแบบนี้แล้วมันยังมีสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้กับมันได้อีกนะฮะเดี๋ยวผม เพิ่มเติมอุปกรณ์นิดหน่อยนะครับนี่เป็นขวดนะครับกับสายนะครับ เราจะใส่น้ำแข็งแห้งลงไปในขวดนี้ ใส่ลงไป นะ เอาใส่ อีกนะครับใส่หน่อยนึง ตัวอาจจะเล็กไปสักนิดหนึ่งนะครับ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ไปเลยนะครับพอใส่ได้นิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะเติมน้ำร้อนลงไปนะครับ โอ้จะเห็นว่ามันเป็นก๊าซพวยพุ่งขึ้นมาแรงนี่ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับนะเผื่อมันจะดีดน้ำร้อนขึ้นมาโดนเรานะอันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะการทดลองทางวิทยาศาสตร์เนี่ยต้องมีความระมัดระวังนะครับนะเพราะว่าถ้าไม่ระวังก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุเกิดอันตรายขึ้นได้เพราะงั้นต้องมีความรอบคอบและระวังเสมอนะครับ อ้าวนี่จะเห็นว่ามันเป็นเครื่องพ่นควันออกมาเลยนะครับเห็นไหมนะครับนะสามารถเอาไปใช้เป็นเวทีเป็นเอฟเฟกต์เวทีคอนเสิร์ตอะไรได้นะฮะนะทำเองไม่ต้องแบบ ไปจ้างเขามาทำนะอ่ะโอเคทีนี้เรา จะเอาปลายท่อนี้ครับไปจุ่มในน้ำสบู่ครับ จะเกิดอะไรขึ้น ต้องรอให้มันเบาๆนิดหนึ่งนะฮะปึ๊บ เกิดฟองสีขาวนะถ้าเราสังเกตดีๆครับเห็นเลยไหม มันตกลงพื้นเร็วมากเลยนะครับนะ เห็นลักษณะการตกลงค่อนข้างชัดเจนเห็นไหมครับนะจะแตกต่างกับตัวของฟองธรรมดานะฮะฟองสบู่ธรรมดาที่ถ้าเราเป่าแล้วมันจะลอยตัวกว่านี้นะครับนั่นเพราะอะไรนั่นเป็นเพราะว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่มันออกมานั้นนะครับ มันเป็นก๊าซที่หนักกว่าอากาศนะครับพอมันหนักอากาศเวลามันร่วงลงมามันก็ร่วงแบบมันมีน้ำหนักไงนึกออกไหมฮะก็เป็นลักษณะแบบนั้นนะฮะเราก็เลยเห็นลักษณะของการตกของมันที่ค่อนข้างเร็วกว่า ฟองอากาศธรรมดานั่นเองนะครับแบบนี้ นี่สวยงามแล้วก็น่าสนใจมีความรู้ด้วยนะครับนะอ่ะโอเคนะฮะนะ นอกจากตัวของ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เราเห็นนี้มันจะ ทำเป็นของสนุกสนานได้แล้วนะครับนะจำได้ไหมฮะที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนแรกว่า ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นั้นนะครับมัน มีคุณสมบัติที่หนึ่งหนักกว่าอากาศนะครับแล้วก็ มันได้จากการเผาไหม้นะครับนะเป็นก๊าซที่ได้จากการเผาไหม้ แสดงว่าตอนที่มันเผาไหม้นี่มันไม่ได้ต้องการถูกไหมฮะนะการเผาไหม้ก็จะต้องใช้3อย่างด้วยกันก็คือเชื้อเพลิงความร้อนนะครับแล้วก็ออกซิเจนหรืออากาศนะครับแต่ตัวคาร์บอนไดออกไซด์ของเรานะครับถ้าเราเอาไปเติมลงใน ตัวที่เราใส่ไว้นี้นะครับนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่าเหลือเยอะไหม เดี๋ยวค่อยๆพ่นลงไปนะครับ เราจะเห็นว่าพอเราใส่ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปมากขึ้นมากขึ้นนั้นนะครับจะทำให้ตัวของเทียนเนี่ยนะครับค่อยๆดับนะครับจาก ระดับล่างนะครับขึ้นมา ระดับที่สูงที่สุดนะเพราะอะไรนึกออกไหมครับตอนแรกที่ผมบอกไปก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มันหนักกว่าอากาศเวลาเราใส่เข้าไปมันก็ค่อยขึ้นมานะครับเหมือนกับเราขังน้ำไว้แต่เรามองไม่เห็นมันนะครับก็เอ่อขึ้นมาพอมาถึงไฟตรงไหนมันก็เข้าไปแทนที่ออกซิเจนนะทำให้เปลวไฟขาดส่วนประกอบสำคัญนั่นคือก๊าซออกซิเจนก็คือมันก็จะดับไปนะครับนะพอถึงอันล่างก็ดับอันล่างพอถึงอันกลางก็ดับอันกลางถึงอันบนก็ดับอันบนมันจึงสามารถเอาไปใช้ในการเป็นถังดับเพลิงได้นะครับนะถังดับเพลิงที่เป็นคาร์บอนไดออกไซด์นะครับหรือถัง CO2 จะเป็นถังสีแดงที่มีปากเป็นปากแตรนะฮะปากเป็นเหมือนลำโพงนะครับนะต่างกับพวกสารเคมีแห้งที่มีเป็นท่อตรงๆเฉยๆนะครับนี่ก็สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ แถมท้ายอีกสักหนึ่งอย่างแล้วกันนะครับนะก่อนที่เราจะจากลากันไปนอกเหนือจากถ้าเกิดเรา ไม่มีน้ำแข็งแห้งหาไม่ได้ทำยังไงนะครับนะครับเราก็สามารถสร้างเมฆนะครับหรือว่า ลักษณะควันที่แบบเราเห็นนั้นได้อีกรูปแบบหนึ่งนะครับนะโดยการใช้ขวด นะครับขวดน้ำอัดลมเนี่ยดีสุดนะมันทนความดันนะครับแล้วก็ใส่แอลกอฮอล์เข้าไปนะที่ใช้น้ำก็ได้แต่ว่ามันจะ แอลกอฮอล์ระเหยได้เร็วกว่ามันจะเห็นได้ชัดเจนกว่านะครับเอาละ วิธีการง่ายมากท่านเอาสูบมาตัวนึงนะครับแล้วก็ใส่ลูกยางหรืออะไรก็ได้นะครับลงไปนะครับนะเพื่อให้มันสามารถจับกับขวดได้นะครับไม่รั่วอากาศไม่รั่วออกแล้วก็สูบลงไปเลยนะครับเป็นการเพิ่มแรงดันในขวดครับ นะอันนี้เราสร้างเมฆได้เหมือนเราใช้น้ำแข็งแห้งเลยนะครับถือว่าแถมท้ายไปถ้าใครแบบอยากทำให้เห็นเมฆนี้แต่ว่าไม่มีน้ำแข็งแห้งทำไงดีนะอันนี้อาจจะเหนื่อยนิดหนึ่งต้องสูบนะฮะนะเราสูบเข้าไปครับตัวขวดก็จะแน่นขึ้นเพราะว่าแรงดันสูงขึ้นแล้วก็พอแรงดันสูงขึ้นอุณหภูมิสูงขึ้นด้วยถ้าเกิดเราไปจับนะครับก่อนที่จะสูบกับเวลาสูบแล้วนะอุณหภูมิก็จะเพิ่มขึ้นขวดก็จะอุ่นขึ้นนะครับเราสูบเข้าไปจนมันแน่นระดับหนึ่งนะครับแล้วเรา รีบปล่อยทันทีเป็นการเปลี่ยนความดันครับตอนที่สูบเข้าไปความดันเยอะอุณหภูมิสูงก๊าซไอตัว แอลกอฮอล์ข้างในก็ระเหยออกมาเต็มไปหมดเลยนะครับพอเราปล่อยความดันออกทันทีอุณหภูมิลดลงฉับพลันทำให้ตัวของ ไอแอลกอฮอล์ด้านในครับสัมผัสกับความเย็นแล้วกลั่นเป็นตัวของ เมฆแอลกอฮอล์ครับ นี่แบบนี้คล้ายๆกับที่เราใช้น้ำแข็งแห้งเลยนะเห็นไหมนะครับสามารถเห็นได้นะฮะแล้วก็ปลอดภัยไม่มีอันตรายอะไรนะครับอาจจะเสียงดังนิดหน่อยลองทำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปึ๊บ นอกจากทำให้เกิดขึ้นทำให้หายไปได้ด้วย นะครับก็คือสูบแรงดันอัดเข้าไปครับพอสูบแรงดันอัดเข้าไปไอ้ตัวหยดของแอลกอฮอล์ที่มันกลั่นตัวเป็นหยดเล็กๆก็ได้รับ ความดันและอุณหภูมิที่สูงขึ้นก็ระเหยกลับไปเป็นแก๊สอีกรอบก็มองไม่เห็นเราก็ทำไปได้อันนี้แถมไปนะครับสำหรับการทดลองการแสดงทางวิทยาศาสตร์การจำลองดาวหางของเรานะครับแถมท้ายสุดท้ายครับด้วยคำถามง่ายๆอันนี้เราพูดบอกไปแล้วใน การทดลองของเรานะครับนะ ทิ้งคำถามไว้ว่า ไอ้เจ้าดาวหางของเราเนี่ยมีชื่อเรียกจะบอกว่าชื่อเล่นไหมอีกชื่อหนึ่งว่าอะไรนะครับนะให้ทุกคนร่วมสนุกตอบคำถามกันเพื่อลุ้นรับของที่ระลึกจากสถาบันวิจัยศาสตร์แห่งชาติของเรานะครับวันนี้การแสดงวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับการสนุกกับดาวหางจำลองของเราก็ขอจบลงอยู่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกท่านครับ